ปดิพัทธ์ขอลาออกกกบห.ก้าวไกลพร้อมทำงานรองประธานสภาผลักดันสภาก้าวหน้าทำตัวเป็นกลางยึดเป้าหมายนโยบายเป็นตัวตั้งวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลว่าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎร แถลงข่าวภายหลังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองคนผลปรากฏว่าวันมูฮัมหมัดนอมทาสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรจุลภาคนายปดิพัทธ์สันติพาดาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนายพิธากล่าวว่าผลการลงมติวันนี้แม้เป็นแบบลับแต่ยืนยันได้ว่าเอกภาพของทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเต็มร้อยโดยกรณีรองประธานสภาคนที่หนึ่งที่มีการโหวตแข่งและปดิพัทธ์ได้สามร้อยสิบสองเสียงทั้งที่พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่นั่งทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราวซึ่งงดออกเสียงและมีสมาชิกของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เข้าประชุมจำนวนหนึ่งแต่ตัวเลขที่ออกมาแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและสะท้อนว่าสิ่งที่เราถลาย องค์วิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงสภาได้รับการตอบรับจากสส ฝ่ายเสียงข้างน้อยจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีมากในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป นายพิธากล่าวต่อว่าขอยืนยันกับประชาชนว่าได้มีการพูดคุยกันระหว่างตนแกนนำพรรคก้าวไกลประธานและรองประธานสภาทั้งสองคนว่าการมีทั้งสามคนเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการผลักดันกฎหมายสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องแรงงานกลุ่มชาติพันธุ์สุราก้าวหน้าสมรสเท่าเทียมรวมถึงกฎหมายสำคัญตามข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมคดีการแสดงออกทางการเมืองและการปฏิรูปกองทอ ซึ่งพรรคก้าวไกลเตรียมร่างกฎหมายไว้แล้วจากการแถลงเมื่อวานนี้วันที่สามกรกฎาคม แสดงให้เห็นว่าเป็นการเห็นชอบของทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ส่วนรายละเอียดต้องพูดกันในสภาแต่พรรคก้าวไกลได้แสดงความชัดเจนแล้วด้านปดิพัทธ์กล่าวว่าการเลือกประธานสภาที่สร้างความหนักใจแก่ประชาชนในช่วงที่ผ่านมาวันนี้เกิดความชัดเจนทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยแม้ในส่วนของตนจะมีการโหวตแข่ง แต่ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันหลังจากนี้คณะทำงานประธานสภาจะมีข้อตกลงว่าจะดำเนินการอย่างไรให้สภาของประเทศไทยก้าวหน้าโปร่งใสและเป็นของประชาชนผลที่ออกมาจึงไม่ใช่ว่าใครยอมใครเพราะผ่านการเจรจาอย่างดีที่สุดอยู่ในการจับตาวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นพอเราไม่ได้คิดว่าใครจะดำรงตำแหน่งอะไรแต่เอาเป้าหมายและนโยบายเป็นตัวตั้งเช่นเดียวกับการจัดตั้งรัฐบาลการฟอร์มทีมนิติบัญญัติก็จะมีเอกภาพเช่นกันปดิพัทธ์กล่าวปดิพัทธ์กล่าวด้วยว่ารองประธานสภาเป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายมาก โดยตอนนี้ตนได้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคแล้วจะเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นกลางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมรับฟังทุกข้อเสนอเพื่อพัฒนาการทำงานของสภาทำให้สื่อมวลชนทำงานได้ดีขึ้นและประชาชนเข้ามาใช้งานสภาได้อย่างปลอดภัยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและรู้สึกถึงอำนาจที่มีผมได้คุยกับคุณวันนอเห็นตรงกันหลายมิติ จะผสมผสานระหว่างประสบการณ์กับความรู้ความตั้งใจเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นส่วนผสมที่ดีมากในการทำให้สภาก้าวหน้าโดยจะมีการหารือเพื่อจัดสรรหน้าที่หลังการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมวาระที่ทำได้โดยด่วน คือการหารือกระบวนการพิจารณากฎหมายต่างๆว่าสัดส่วนเวลาจะเป็นอย่างไร ปดิพัทธ์กล่าวการโหวตกฎหมายสมรสเท่าเทียมปดิพัทธ์ระบุว่าในฐานะสสจะโหวตเห็นชอบในวาระที่สองและสามแน่นอนส่วนในฐานะรองประธานเมื่อมีการบรรจุญัตติตนเห็นว่าอคติของประธานต้องไม่เป็นอุปสรรค ดังนั้นหากผ่านขั้นตอนการเสนออย่างถูกต้องเนื้อหาไม่ขัดรัฐธรรมนูญเราก็สามารถบรรจุได้ทุกอย่างและใช้เวทีสภาพิจารณาทั้งนี้หลังแถลงข่าวนายพิธาได้ออกไปพบปะประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ชุมนุมให้กำลังใจพรรคก้าวไกลบริเวณเด้อ้านหน้าสภาโดยพิธารายงานสถานการณ์ให้ประชาชนทราบและขอบคุณที่สนับสนุน ส่วนประชาชนได้ตะโกนเรียกนายกรัฐมนตรีและร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา